ขอบคุณที่เชื่อในตัวเบลแล้วก็พาเบลมาจนถึงจุดนี้ ขอบคุณครอบครัวภูเก็ต ขอบคุณพ่อกบพ่อคิม ขอบคุณทีมภูเก็ตทุกๆคน ขอบคุณห้องเสื้อผ้า ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆคนที่เห็นอะไรหลายอย่างในตัวหนู แล้วก็พยายามที่จะให้ป๊าป๊าให้องค์กร ให้แฟนๆทุกๆคนเห็นว่าเราเหมาะสมกับตำแหน่งนี้ค่ะ ขอบคุณชาวด้อมระฆังทอง ทั้งแปดด้อม ขอขอบคุณด้อมคู่ ขอบคุณที่ไม่ว่าจะมีแคมเปญสักกี่แคมเปญเราก็ไม่เคยเหนื่อยไม่เคยย่อท้อ ขอบคุณที่ไม่ว่าจะมีกี่งาน จะมีกี่แชร์ที่ต้องแชร์ จะมีกี่โพสต์ เราก็ไม่เคยที่จะแบบบ่นว่า เอ้ย เราพอแล้วเราหยุดแล้วเราเหนื่อยแล้ว แต่ทุกคนก็หวังเสมอว่าลูกของเราจะต้องได้รับมงอย่างแน่นอนถ้าเราร่วมมือแล้วก็ช่วยกัน อย่างที่หนูได้พูดไปไลฟ์เมื่อกี้นะคะว่ามงกุฎนี้มันไม่ใช่ของหนูแค่คนเดียว แต่ว่ามันคือของทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอทิ้งสุดท้ายท้ายสุดว่า วันนี้ในฐานะที่หนูได้รับตำแหน่ง Miss Grand Thailand นะคะ หนูคือช้างเท้าหน้า หนูคือแม่ทัพ หนูพร้อมที่จะดูแล top สิบทุกๆคน เราจะเติบโตและเราก็จะพัฒนาวงการนี้ เราจะสนุก เราจะครอบคลุมวงการบันเทิง เราคือที่หนึ่งของคำว่า Entertainment เราจะอยู่ในทุกๆที่ของคำว่าแกรนด์ ทุกๆงานจะต้องมีเรา คอนเสิร์ตทุกคอนเสิร์ต กิจกรรมทุกกิจกรรม งานประจำปี festival ตลอดหนึ่งปีหรือตลอดทุกๆเดือนจะต้องมีแกรนด์อยู่ทุกๆงาน อยู่กับแกรนด์มีแต่คำว่ารวยค่ะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเบลมีงานเต็มถึงเดือนหน้า ดังนั้นเพื่อนๆและน้องทุกคนก็ต้องมีงานไปกับเราเหมือนกัน ไม่ใช่แค่ top สิบแต่ว่า เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเบลเชื่อว่าปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า เราแข็งและเราเก่งมากๆจริงๆ สวยทุกคนเก่งทุกคน มีศักยภาพทุกๆคน เราจะต้องปังไปด้วยกันค่ะทุกคน